ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีเช้าวัน ศุกร์บ่ วันอาทิตย์ <laughs> วันนี้ก็ตื่นมา ขัน สายพาน เอครับเสร็จเรียบร้อย วันนี้ก็จะเอา จะเอาเจ้าร้อยสี่สิบไปวางท่อนะฮะ โอ้ย เล่า มาไหน เวฟนี้เอาไปขี่ได้ สิบวันบ่ถึงไหมแล้วก็จอดนะครับ คุณปู่ โอ้ ลวดเข้าไปอยู่นี่เลย <laughs> เอ้า ทำไมลวดเข้าไปอยู่นี่ได้ เอาออกไงเนาะ เขามัดอะไรแน่นอนเลย เสียบเข้านี่เลยโอ้โห หม้อน้ำครับ แต่ก่อนจะมีผึ้งอยู่นี่แหละ ไม่รู้หายไปไหน เนี่ยตัวนี้มันเป็นตัวล็อกอะไรนี่ นี่ครับ ตัวล็อกอะไรงงเลย <laughs> ขับเองก็อัดเองดิ วันนี้จะออกล่าหน่อยนะครับ กรองเกิงก็เป่ามาเสร็จเรียบร้อยเป่ามาจากโรงงานแล้ว
อืมเกือบพี่ยังแน่นเลย
แน่นกุกกัก
แลบอย่าง
พอ
แล้วมันต้องเยอะรถมันค่อยใช้งาน อ๋อมีไม่เดียว
ผมตื่นมารัด สายผ่านแอร์เสร็จ เหล่าน้อยยังไม่ตื่นเลย
ใส่อะไร
สายพานแอร์
ใส่อ๋อ มันไม่มี บริษัทนี้เขาเป็นบริษัทที่ทำ
เที่ยงเฉพาะเองใช่ไหม
ไม่เที่ยงไม่ทำ
อืม อ๋อ
อะไรเยอะแยะ โอ้มันไม่ได้ ติดติด
ได้
ติดติดติด ติด โอ้
ได้เลย เลย
เอ้ยอยากเข้าอีก
อ๋อ
โอ้
บนด้วย ห้าห้าพอ
ห้าห้า อันนี้เรา
แล้วไม่ต้องอัด อ๋อแล้วทำไมไม่ วางไอ้นั่นลงอ่ะ อืม
อัดเสร็จก็โยนเข้า
ถ้าเป็นจระบีตัวเก่าอัดง่ายปั๊บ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  อันนี้เหนียว
ลง
เจิมรถให้เขาอีก คราบปูนติดล้างไม่สะอาดเลยครับ เนี่ย ช่วงที่เราเทแล้วก็ทำงานตรงนั้นเลยอ่ะ มันไม่มีน้ำให้ล้างครับ รถปูนก็เทเสร็จก็บินเลยอ่ะไม่รออะไรเลย ช่วงงานเร่งๆ
มีกี่วันกี่
ดูครับ แข่งบัว
เรียบร้อย แบบนี้ไง หลุดมือ
หลุดมืออะไรดังแรงแท้ โยนทิ้งหรือเปล่า
เอา โอ้ หลุดเป็นชิ้นๆเลย
เครื่องครัว สมัยที่เราอยู่ร่วมกันนะครับเยอะๆนี่ สองตะกร้านี่
อืมข้าว
โปรดเลือกเราเป็นนายกอบต นายกอบต หรืออบจ โอ้ได้ถังใช้แล้วเอ้ย ถังนั้นคิเรโพ
แต่ก่อนมันก็สะอาดอยู่น้องลุงปาน เอาไปเอาไปตักปูนแล้วไม่ล้างให้ ยับเลย
เอาไว้ใช้บนรถ
เดิมสะอาดเอา
ไม่มีอะไรใช้ ลืมเอามาจากบ้านอีก
เอา เอา
นุนุ นุ นุ
ตัวนี้มัดแบบไหนนี่
ถ่ายคลิปอยู่ทำไมพูดเองล่ะโทรศัพท์ ร้อนแล้วนี่
ได้วิชาใหม่
ดูเลย
ได้วิชาใหม่ โอ้แน่นเลยนะนี่
เดี๋ยวหักเองพี่จะดึงเลยดึงเลย
เอาให้ครบแปดก่อน
ก็หักโบเมนรถ
สาลงทุน หน้าไวไฟเรา แชร์ให้มัน เรามีไวไฟแต่ไม่มี
ตาย